ความสำเร็จในการปฏิบัติงานพัฒนาพื้นที่ณห้วยฮ่องไคร้และเขาหินซ้อนในอดีตของวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา เป็นจุดเริ่มต้นแนวคิดการจัดการศึกษาที่เน้นพัฒนาบัณฑิตนักปฏิบัติ
ในหลวงท่านรับสั่งว่าพวกอาชีวะเนี่ยมันเป็นพวกที่ปฏิบัติ แล้วก็ให้ไปทดลองทำงานดูที่เขาหินซ้อนกับห้วยฮ่องไคร้เสด็จเยี่ยมก็พอพระราชหฤทัยจึงจึงได้ตกลงพระทัยที่จะเสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรให้
ครั้งแรกในการได้รับพระราชทานปริญญาบัตรของบัณฑิตชาวราชมงคล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จพระราชดำเนินมาด้วยพระองค์เอง และพระราชทานพระบรมราโชวาทให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติที่เที่ยงตรงเป็นกลางและสุจริตอยู่เสมอ
ให้บัณฑิตนักปฏิบัติเนี่ยก็มีความหมายอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะนักปฏิบัติมันก็ลงมือทำไง
หลังจากนั้นในวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นวันที่ชาวราชมงคลปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อสถาบันให้ใหม่ว่า สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ซึ่งมีความหมายว่า สถาบันเทคโนโลยีอันเป็นมิ่งมงคลแห่งพระราชา และยังได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระราชลัญจกรประจำพระองค์ และพระมหาพิชัยมงกุฎเป็นเครื่องหมายของสถาบันสืบมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชยังมีพระมหากรุณาธิคุณต่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลในเหตุการณ์อื่นอีกหลายโอกาส ทั้งการเสด็จพระราชดำเนินเปิดงานแสดงศิลปะหัตถกรรมนักเรียน และส่งเยี่ยมชมผลงานของนักเรียนเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งเยี่ยมชมกิจการและผลงานทางวิชาการ หรือการเสด็จประพาสภาคใต้ ส่งแวะเยี่ยมวิทยาลัยเกษตรนครศรีธรรมราช และยังพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่คณาจารย์นักศึกษาอีกด้วย ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาด้วยความเต็มพระราชหฤทัย และได้มีพระราชกระแสให้อนุรักษ์เรือนหมอพรไว้อีกด้วย พระองค์ทรงเป็นต้นแบบ และทรงมีพระอัจฉริยภาพหลายด้าน ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ได้มีโอกาสถวายงานสนองพระองค์ และดำเนินโครงการตามแนวพระราชดำริหลายครั้ง อาทิ โครงการออกแบบสร้างกล้องดูดาว โครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โครงการฝึกอบรมนักเรียนพระดาบส โครงการพระดาบสสัญจร การจัดตั้งศูนย์สนับสนุนโครงการหลวง การฟื้นฟูพัฒนาโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปเป็นต้น บทพิสูจน์การเป็นนักปฏิบัติของบัณฑิตชาวราชมงคล เริ่มต้นมาจากการพัฒนาผืนดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ ในปัจจุบัน ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เรายังคงมุ่งมั่นที่จะเป็นนักปฏิบัติที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติสืบต่อไป ตามพระบรมราโชวาทของพระองค์ แม้ว่าพระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่ทุกเหตุการณ์ ทุกรอยพระบาทยาตราที่พระองค์เคยเสด็จพระราชดำเนินไป จะสถิตอยู่ในความทรงจำของชาวเก้ามหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล ตลอดไป รอยพระบาท ยาตรา พาร่มเย็น ดับทุกข์เข็ญ ไทยประจักษ์ รักในหลวง ในใจก้าวราชมงคล สถิตสวง แม้วันล่วงดำเนินตาม องค์ภูมิพล องค์ราชา ทรงสามารถปราบพิพัฒน์ แนวบัณฑิต นักปฏิบัติ งามผ่องผล ทะครองใจ ก้าวราชมงคล ประชาชน น้อมจงรัก ภักนิรันดร์ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอันเป็นมิ่งมงคลแห่งพระราชา